วันนี้มาพบกับการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะครับ ประจำวันพุธที่ แปด กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ การพยากรณ์ของอาจารย์นี่ก็จะเป็นการพยากรณ์โดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เพราะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็ใช้ไปเป็นแนวทางเพื่อให้ เกิดความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ไปเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ มาถึงวันแรกนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ ในเรื่องงานคนเกิดวันอาทิตย์ จะเป็นช่วงแห่งความสำเร็จของงานของธุรกิจนะครับ ความสำเร็จนี้เกิดมาจาก ความโอบอ้อมอารีของ มิตรภาพของเพื่อนร่วมงานของเพื่อนร่วมธุรกิจ จะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องงานเรื่อง ธุรกิจนะครับ คุณอาจจะได้รับรางวัลหรือมีชื่อเสียง นะครับ ตามที่คุณได้ต้องการไว้นะครับในเรื่องงาน ในเรื่องการเงิน คุณกำลังมองหาลู่ทางที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ แต่ ขอบอกไว้เลยว่าช่วงนี้อย่าโดยเฉพาะการลงทุนอย่าเอาเงินไปลงทุนใดๆทั้งสิ้น เพราะมันเป็นช่วงที่คุณจะถูกหลอก นะครับ คุณจะเป็นคนเชื่อง่ายและระวังเขาจะหลอกเอา เพราะนั้น จะทำอะไรเอาเงินไปทำอะไรหยุดไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหาทำนะครับ มาในเรื่องความรักนะครับ ต้องอิจฉาคนเกิดวันอาทิตย์แล้วล่ะ เพราะได้ไพ่เดอะซันนะครับ คนที่ยังไม่มีแฟนไม่มีคู่รัก คุณจะได้ คนรักใหม่ แฟนใหม่ นะ และการเริ่มต้นของสัมพันธภาพที่สดใสมากของความรัก นะ หรือแม้กระทั่งคนที่มีความรักอยู่แล้วในปัจจุบันนะ ในครอบครัวก็ดีเนี่ยนะครับ จะสุขสันต์แฮปปี้กันทั่วหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างดูจะสว่างสดใสไปหมดนะครับ ความรักมิตรภาพอะไรต่างๆ จะมีความสำคัญทั้งหมดเลยนะครับ มาถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ในเรื่องการงาน การงานคุณนี่นะครับ เป้าหมายความสำเร็จยังอยู่อีกไกล คุณต้องใช้ความพยายามนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรที่ตั้งความหวังไว้ ยังต้องพยายามต่อไปถึงจะสำเร็จ มี อย่างเดียวคือห้ามลดละความพยายามเด็ดขาด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ คุณอาจจะได้ เงินเพิ่มเนี่ยได้เงินมา โดยเฉพาะเรื่องการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชค คุณจะได้ลาภนะครับ แต่ ระวังไว้อย่างหนึ่งนะครับ เงินเนี่ยมันจะอยู่กับคุณได้ไม่นานหรอก เพราะจะมีการลดแลกแจกสะบัดเงินสะพัดง่าย ให้คนอื่นไปหมด ได้มาเท่าไหร่ก็แจกเขาหมดนะครับ เลขนำโชคถ้าอยากจะเสี่ยงดวงนะครับ ของคนที่เกิดวันจันทร์ก็คือเลข สอง กับ หนึ่ง นะครับ ในเรื่องความรักนะครับ ได้ไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากนะครับ ความรักสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ ไม่มีปัญหา เพราะคุณจะอยู่กันด้วย ความเข้าใจนะครับ เพราะคุณจะได้เจอคนที่ มีความคิดความอ่าน มีใจตรงกัน มีทัศนคติตรงกัน เพราะฉะนั้นการอยู่ด้วยกัน จะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขความเข้าใจด้วยกันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีสำหรับความรักทีเดียวนะครับ มาถึงคนเกิดวันอังคารนะครับ ในเรื่องการงาน ตอนนี้คุณมีความกังวลในเรื่องงานมาก ลังเลตัดสินใจไม่ถูก นะว่าจะทำยังไงดีนะครับกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ตรงนี้คุณต้องใจเย็นๆนะครับแยกแยะความรู้สึกของตัวเองให้ได้เพราะคุณเป็นคนมีลางสังหรณ์มีคนเป็นคนมีสัญชาตญาณนะให้ตั้งสมาธิดีๆและคุณจะเจอคำตอบนะคำตอบอยู่ในตัวคุณเองนี่แหละ ตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตสมาธิให้ดีๆนะครับและคุณจะเจอสิ่งนั้นนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ ไพ่ไพ่ใบนี้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันเป็น เริ่มต้นที่คุณจะเริ่มรวยแล้วได้เงินมาคือมีเงินใช้ไม่เดือดร้อนแล้วนะครับเพราะว่าเป็นไพ่ของดวงดีโชคดีนะครับ เงินที่ได้จากการลงทุนร่วมกันเนี่ยหุ้นส่วนก็ดีนะครับหุ้นส่วนปองดองกันดีนะครับโดยเฉพาะ โชคจากการเล่นหุ้นนะครับคุณจะมีโชค นะครับขอให้มองโลกในแง่ดีทำใจให้สบายรับรองว่าโชคลาภผ่านฉลุยแน่คุณได้เงินแน่ๆในเรื่องความรักนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาในช่วงนี้คุณมีปัญหาเนี่ยนะครับไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์อะไรนะครับที่จะใช้วิธีการรุนแรงกันปะทบปะทะคารมกันเนี่ยนะครับมันมีแต่ผลเสียด้วยกันทั้งสองฝ่าย นะหรืออย่าง ไปตามหึงหวงกันเนี่ยควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งให้อยู่ในกรอบ นะจะยิ่งแย่กันไปใหญ่นะครับปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเวลาของมันทุกอย่างจะลงตัวเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งความรักความหลังในอดีตจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคนรักเก่าที่หายหน้าไปจะแย้มหน้ามาให้เห็นแต่ก็เป็นแกน การแค่มาบอกลากันมากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักขอให้อดทนและไตร่ตรองให้รอบคอบใช้เมตตา ธรรมนะครับช่วยบรรเทาความร้อนรุ่มปัญหาจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับผู้ที่เกิดวันพุธ ในเรื่องงานเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องห่วงเลย คุณเป็นคนมีพละกำลังมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับในการทำงาน นะคุณสู้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ สิ่งอะไรที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ปล่อยมันไปไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับและคุณจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างชัดเจน รับรองได้ไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะครับเพราะคุณมีความเข้มแข็ง ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องการเงินคนวันพุธนี่หนักมากเลยนะครับ ช่วงนี้คุณสารพัดเรื่องที่ เข้ามาให้เสียเงินตลอดนะครับคุณขาดเงินแล้วเนี่ยคุณทุกข์มากนะกลุ้มใจจนนอนไม่หลับในเรื่องเงินเนี่ยหาไม่ทันจะไปขอให้ใครช่วยเหลือเขาก็เบือนหน้าหนีโทรศัพท์ก็ไม่รับสายนะครับตอนนี้หนักมากในเรื่องของการเงินของคุณหาทางออกยากจริงๆนะครับคุณต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ในเรื่องความรักนะในเรื่องความรักนี่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับความสุขที่ได้จากความรักเนี่ย มีมากมายเหลือเฟือเลยตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นรักจากใจรักจากทรัพย์สินหรือวัตถุทั้งหลาย คุณได้รับความสำเร็จทั้งหมดในเรื่องความรัก นะ สำหรับคนที่ยังไม่มีความรักหรือมีปัญหาเรื่องความรักในขณะนี้นะครับคุณต้องไปให้เพื่อนฝูงหรือญาติผู้ใหญ่ นะหรือญาติที่มีความสนับสนิทสนมกันเนี่ย วิ่งเต้นช่วยเหลือ แล้วคุณจะสำเร็จนะครับให้คนช่วยนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่มี คนรักนะครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับในเรื่องการงาน การงานตอนนี้อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับมันยังเป็นแค่ความฝัน นะครับมันยังเป็นจริงไม่ได้มันยังไม่ถึงเวลานะครับอะไรที่ตั้งใจไว้เนี่ย มันเหมือนเอื้อมไม่ถึงอ่ะมันได้แค่เป็นแค่สิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เท่านั้นเองมันยังมาไม่ถึงให้อดทนรอ นิดหนึ่งนะครับพยายามต่อไปนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะงานหรือธุรกิจ ในเรื่องการเงินนะครับในเรื่องการเงินเองเนี่ย นะครับคุณจริงๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากหรอกเพราะ เป็นไพ่ที่มีมีเงินอยู่แล้วนะครับและคุณก็จะ กังวลเรื่องเงิน ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตซะเป็นหลัก นะฮะ อีกอย่างหนึ่งคุณไม่ต้องไปหวังเรื่องการเสี่ยงดวงหรือลาภลอยเลยนะเหลืออบายมุขมันไม่มีดวงทางด้านนี้เลยนะครับแต่ถ้าคุณจะไปติดต่อธนาคารเรื่องเงินตอนนี้คุณไปได้เลยเพราะว่าจะมีผู้ใหญ่เนี่ยคอยให้การช่วยเหลือคุณได้นะครับส่วนในเรื่องความรักเนี่ย ช่วงนี้คุณ รู้สึกอยากจะ อยากสันโดษนิดนึงนะครับอยากสันโดษนิดนึงอยากพักอยาก อยู่เงียบๆสัก สักระยะหนึ่งคนเดียวนะครับ ตรงนี้นะอาจจะเป็นเพราะว่า คุณอาจจะรู้สึกอิ่มตัวนะฮะหรือยังไงนะครับถ้าคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยนะครับก็อย่าพึ่งเลยคุณอยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่านะแล้วค่อยๆทบทวนสิ่งที่ผ่านมาถ้าเคยมีความรักมาแล้วลองคิดทบทวนนะบทเรียนต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปเจอในสิ่งที่ดีในวันข้างหน้านะครับต่อไป คนที่เกิดวันศุกร์นะครับในเรื่องงาน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีในเรื่องงานธุรกิจนะครับเพราะว่ามันเป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าคุณจะ มีอาชีพอะไร วัยไหน คุณจะโชคดีในเรื่องงานธุรกิจทุกอย่างนะครับ คุณจะสำเร็จได้รับรางวัลตามที่มุ่งหวังนะครับมีชื่อเสียงขจรกระจายไปไกลเลยนะครับนะตรงนี้เพราะว่าคุณดีอย่างหนึ่งคุณมีคนรอบข้างมีมิตรภาพมีเพื่อน ที่ดีนะคอยสนับสนุนคุณอยู่นะครับตลอดเวลานะครับอันนี้ก็โชคดีมากสำหรับเรื่องงานนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับในเรื่องการเงินคุณมีความมั่นคงในเรื่องการเงินอยู่แล้ว นะครับ ซึ่ง คุณเนี่ยเป็นคนที่ทำ หาเงินน่ะได้ด้วยตัวคุณเองคุณไม่ไม่สนใจหรอกที่จะไปพึ่งดวงพึ่งเส้นสายหรือความช่วยเหลือจากใครเนี่ย คุณทำด้วยตัวเอง นะในสิ่งที่ มั่นคงขึ้นมา เนี่ยด้วยตัวคุณเองนะครับและคุณก็เป็นคนที่ เป็นคนโอบอ้อมอารีนะครับมีการ ช่วยเหลือคนอื่นด้วยในการที่คุณมีเงินแล้วเนี่ยนะครับซึ่งเป็นที่น่าสิ่งที่น่าชมมากทีเดียว ความรัก คุณมีความ กังวลในเรื่องความรัก นะครับ ลังเลไม่รู้ตัดสินใจไม่ถูกอะว่าจะทำยังไงดีนะครับคุณต้องแยกแยะความรู้สึกตัวเองให้ได้นะครับแล้วคุณจะได้คำตอบเองให้คุณมีสมาธิคิดดีๆในเรื่องความรัก ไม่ว่าคุณจะลังเลเรื่องไหนนะครับให้ตัดสินใจให้ดีๆด้วยตัวเองนะครับตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่ กังวลลังเลมากนะครับค่อยๆคิดนะมีสมาธิกับมันนะครับ มาถึงวันสุดท้ายคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในเรื่องงานเรื่องธุรกิจ คุณไม่ดีนะครับ คุณจะถูกคนหักหลังแทงข้างหลังนะครับ เลื่อยขาเก้าอี้นะครับมีแต่คนมุ่งทำร้ายคุณข้างหลังตลอดเวลาให้คุณระวังให้ดีนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณ ทุกข์ใจนะครับเกิดความยากลำบากมากในการทำงานในการทำธุรกิจทีเดียวนะครับ ในเรื่องการเงินนะได้ไพ่ใบเดียวผู้ที่เกิดวันศุกร์เลยนะครับก็บอกแล้วคุณมีความมั่นคงในด้านการเงินอยู่แล้วคุณหาเงินได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะคุณไม่สนใจที่จะพึ่งดวงพึ่งเส้นสายหรือความช่วยเหลือจากใครใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณสร้างด้วยตัวเอง ได้อยู่แล้วนะครับและคุณก็เป็นคนที่มีอกอ้อมอารีนะครับ นะครับช่วยช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วในเรื่องการเงินนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับน่าชมเชยมากนะครับ มาถึงในเรื่องความรักนะครับในเรื่องความรักเนี่ย นะคุณเหมือนกับต้องการที่จะพบคนที่จิตใจดีนะครับหรือว่ารู้สึกว่าเออคนคนนี้เคยพบมาก่อนนะครับ ถ้าคุณได้เจอเนี่ย มันจะก่อให้เกิดความเกี่ยวพันระหว่างกันอย่างมากทีเดียวนะครับแบบเรียกว่าลุ่มหลงกันเลยล่ะนะครับแล้วก็มีความไว้ใจซึ่งกันและกันซะด้วยนะครับ ถ้าเป็น สาวๆที่ยังโสดนะครับคุณมีโอกาสที่เจอหนุ่มนะครับหนุ่มอายุสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนต่างชาติด้วยนะครับที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับนะฮะ สำหรับการพยากรณ์ ดวงรายวันประจำวันที่ แปด กันยายนนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการที่จะนำไปเป็นแนวทาง ใช้ชีวิตนะครับให้ระมัดระวังไม่มีประมาทนะครับครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ